สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน ท่านผู้ชม เชื่อเรื่องดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับดับชีพลง หรือตายไปไหมครับ เรื่องความเชื่อหลังความตาย แม้ว่าร่างกายสังขารดับสลายไป แต่ดวงวิญญาณยังคงอยู่ คนเชื้อสายเขมรกัมพูชาก็มีประเพณีแบบนี้เรียกว่าประจุมเบ็น ส่วนคนเชื้อสายเขมร จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษก็มีประเพณีวันศาสตร์แบบนี้เช่นกัน เรียกว่าแซนโดนตา การเซ่นไหว้ทำได้หลายวัน ประเพณีอันนี้สิ้นสุดในวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันสุดท้าย ในปีนี้ผมได้ไปทำพิธีประจุมเบ็นบนเขาภูตะแบง นี่เป็นครั้งแรกที่มีลูกศิษย์หลวงปู่สวงจากฝั่งประเทศไทย ได้ไปจัดทำพิธีวันศาสตร์เดือน 10 หรือว่าแซนโดนตา หรือประจุมเบนของกัมพูชาบนเทือกเขาภูตะแบง
อากาศที่ชายแดนนะฮะวันนี้รถเยอะนะฮะรถข้ามชายแดนเยอะ เพราะว่าชาวกัมพูชาที่มาทำงานในฝั่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เดินทางกลับไปวันศาสตร์ใหญ่ของกัมพูชานะฮะวันประจุมเบนหรือว่าแซนโกนตานะฮะรถเยอะเลยนะฮะวันนี้
วันอาทิตย์ที่ 29 เดือนกันยายน พ.ศ. 2567 ผมได้เดินทางผ่านช่องผ่านแดนช่องจอม ตั้งอยู่ตำบลบ้านด่าน อำเภอกับเชิง จังหวัดสุรินทร์ ในวันนั้นมีรถจากฝั่งประเทศไทย ไปรอทำเอกสารข้ามชายแดนเยอะมากเป็นพิเศษ รถเหล่านี้เป็นรถแรงงานชาวกัมพูชาที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย มีเงินซื้อรถยนต์ด้วยเงินสด รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์จะข้ามชายแดนได้ จะต้องไม่ติดการผ่อนส่ง หรือติดงวดอยู่ ถ้าคนขับไม่ใช่เจ้าของรถก็จะต้องมีเอกสารใบมอบอำนาจจากเจ้าของรถ เทศกาลวันหยุดแต่ละครั้งก็จะมีชาวกัมพูชาขับรถกลับบ้านไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น เทศกาลวันสงกรานต์เป็นวันหยุดยาว ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2568 ของฝั่งประเทศกัมพูชาที่ผ่านมา มีชาวกัมพูชา ที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วมีเงินซื้อรถ ขับกลับไปยังประเทศกัมพูชาถึง 500 คัน นี้เป็นเฉพาะ ตัวเลขช่องเดียวเท่านั้น ในวันนี้คนงานชาวกัมพูชา กลับบ้านในเทศกาลวันศาสตร์เขมรที่เรียกว่าประจุมเบ็น จึงมีรถข้ามชายแดนมาก ผมต้องรอคิวทำเอกสารนานถึง 5 ชั่วโมงครึ่ง ผมเดินทางไปถึงบ้านลูกน้องที่เชิงเขาภูจะแบง ตอนเวลา 2 ทุ่ม เช้าวันจันทร์ที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2567 ผมได้เตรียมอุปกรณ์สิ่งของจำเป็นที่จะห่อข้าวต้มมัดมาจากฝั่งประเทศไทย อาทิเช่นข้าวเหนียว เนื้อหมูติดมัน หั่นเป็นริ้วแล้วหมักเครื่องปรุงมาเรียบร้อย มะพร้าว กล้วย ถั่วเหลือง ถั่วดำ น้ำตาลทราย เรียกว่าเตรียมมาครบทุกอย่าง การห่อข้าวต้มแบบกัมพูชา จะแตกต่าง จากฝั่งไทย ข้าวต้มฝั่งกัมพูชาจะเป็นดุ้นใหญ่ กว่าแขน แล้วยาวประมาณคืบกว่าถึง2 คืบ มีลักษณะคล้ายๆกับหมูยอแท่ง ที่ฝั่งไทย หรือขนาดไล่เลี่ยกับกระป๋องสีสเปรย์นั่นเอง ขอเชิญทุกท่านชมภาพบรรยากาศการห่อข้าวต้มมัดแบบกัมพูชา
เบื่อนก็ถ้าจำ
อันนี้ เนื้อหมูหมักมาจากไทยนะฮะ
เลย
ตอนนี้ข้าวต้มเราก็ เกือบเสร็จแล้วนะฮะ
คือไม่บันเลยซ้ำสูง
ครับข้าวต้มใบมะพร้าวนะอันนี้ ปกติที่นี่จะไม่ค่อยมีใครห่อแบบนี้ เขาจะห่อจะเป็นแบบนี้ อันนี้ ข้าวต้มทางมะพร้าวแบบสุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะ
แต่ถ้ายมุกความตา
นะ
ถ้าได้ขึ้นมุกขึ้นจำรัก
อันนี้
เนี่ยวิ่งตาม
อ๋อ
เจ้าเนี่ย
อันนี้แผนกมัดนะฮะตัวนี้อันนี้แผนกมัดอันนี้แผนกห่อ เพราะพวก คนอื่นห่อไม่เป็น อันนี้มีเป็นคนเดียว นี่ ข้าวต้ม กล้วยนะฮะ กล้วย ใส่ ทางมะพร้าวนะใบมะพร้าว นี่เป็นข้าวต้ม ทำจากทาง ใบของต้นตาลนะ เนี่ยข้าวต้มใบต้นตาล ไม่ใช่ใบมะพร้าวครับ
เขามาเยอะ
เสร็จแล้วครับอันสุดท้ายละ นี่คว่ำแล้ว ตอนนี้ข้าวต้มที่ต้มนะฮะ ได้ที่แล้วตอนนี้ ไอชุดนี้ต้มจะเอาขึ้นเขาทั้งหมดนะฮะวันนี้ นี่ข้าวต้มที่เราเอา ซื้อข้าวสารข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว กล้วย เนื้อหมูจากเมืองไทยมานะฮะเอามาทำข้าวต้มที่ บ้านรวนนี่ได้ทั้งหมด อันนี้58แล้วแกะลองชิมแล้วห่อหนึ่งเป็น59ทั้งหมดได้59ข้าวต้มนะครับ วันนี้เอาขึ้นเขา 42เอาขึ้นไปบนเขา42ท่อนนะฮะ12อัน นะฮะ วันนี้ มีข้าวต้มหมู ที่ข้าวต้มหมูมัดแบบนี้ มันปิด อันนี้ข้าวต้มหมู อันนี้ข้าวต้มกล้วยอันนี้กล้วย อันนี้เป็นเนื้อหมูติดมันนะอันนี้ ครับสิ่งของที่นำมาห่อข้าวต้มหมูและข้าวต้มกล้วยได้ทั้งหมด59อัน ผมลองชิมไป1อันคงเหลือ58อัน จำนวนข้าวต้ม59อันเกิดอภินิหารเพราะว่าไปตรงกับ เลขหวย2ตัวล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคมพ.ศ.
2567 ที่ผ่านมา มีสมาชิกในไลน์กลุ่มหลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์บางท่านได้รับโชคลาภจากเลขข้าวต้มนี้ หลังจากที่ข้าวต้มสุกหมดแล้ว ผมก็ได้นำข้าวต้มนี้ไปให้คุณยายอายุ 111 ปี คุณยายท่านนี้ท่านเคยได้ดูแลถวายอาหารหลวงปู่สวงตอนวัยหนุ่ม ช่วงที่หลวงปู่สวงท่านปฏิบัติธรรมอยู่บนเทือกเขาภูตะแบง ราวๆ พ.ศ. 2465 ถึง พ.ศ. 2585 ที่หลวงปู่สวงท่านจะเดินทางมาอยู่ประเทศไทย คุณยายท่านนี้เป็นพยานบุคคลอีกท่านหนึ่ง นอกเหนือจากตาถ้อย เพื่อนหลวงปู่สวงในวัยเด็ก ให้ผมสามารถ คำนวณหาระยะช่วงเวลาพ.ศ. หลวงปู่ท่านมาไทย
បាទនៅខាងនេះគុណចៅលោកក្រសួងពីផ្ញើមកទាំងអស់មិនថាតែមីថាស្ដីថ្ងៃមុនដែលយកមកអោយនឹងណែគុណចៅលោកក្រសួងខាងថៃយកមកអោយ
ខ្ញុំពិចារណាជេពិចារណាញ៉ាំយកបានកុំឲ្យបានមិនមកខ្លួន
ហ៎
ដូចយក
នេះ
នៅតាមឈ្មោះ
វាណាមក
ចេ
អូជីមុំអោយដេកជីមកអោយដេក
ลูกมะเร็ง
យកអត់ ឲ្យលក់ជីមកលេង
ลูกมะเร็ง
ជីមកលេងជុំ
បានឲ្យដេកទូទៅ
อร่อยเด็กเด็ก
នឹង យីស្អីធ្លាក់មកមក
ឃើញរៀងឃើញរៀងจะអត់
រៀងដូចសាក់
ហ៎ដូចសាច់ហឺ
ដូចស្នាទៅគឺសពុយើងយក
เมื่อผมได้นำข้าวต้มมัดไปให้คุณยายอายุ 111 ปี 2 อัน มีหมู 1 อัน กล้วย 1 อัน คุณยายทวดท่านก็ได้ให้พร ผมก็ได้บอกท่านไปว่า ข้าวต้มนี้รวมทั้งสิ่งของวันก่อนและเมื่อเช้าที่ผมได้ให้คนนำมาให้นั้น ล้วนเป็นสิ่งของ ที่บรรดาลูกศิษย์หลวงปู่สวงจากประเทศไทยให้มาทั้งหมด แล้วคุณยายท่านก็ได้เล่าว่า เมื่อคืนเขามาหาทำให้นอนไม่หลับทั้งคืน ก็ถามท่านไปว่าสิ่งที่มาหานั้นเป็นอะไร เห็นตัวเขาไหม ท่านก็บอกว่าเห็น เป็นพญานกตัวใหญ่ เขามาขอกินกล้วย แต่ยายไม่ยอมให้เขากิน กล้วยนี้เป็นกล้วยที่ลูกหลานเขาเอามาให้ มีอยู่แค่นี้ ถ้าฉันแบ่งให้กิน เดี๋ยวกล้วยที่ฉันมีอยู่หวีเดียวก็หมดไป แล้วฉันจะมีกล้วยที่ไหนกิน ยายบอกเขาไปแบบนี้ เขาก็วนเวียนขอกินกล้วยทั้งคืน จนฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอน คุณยายเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมก็เลยถามคุณยายไปว่า แล้วตอนนี้กล้วยนั้นอยู่ที่ไหน ท่านก็ชี้ไปในห้องนอน ผมก็ไปถ่ายภาพกล้วยที่พญานกแห่งเทือกเขาภูตะแบงมาขอกิน กล้วยหนึ่งหวีนี้นับได้8ลูก มีกล้วยเก่า1ลูกวางอยู่ข้างๆ ถ้านับกล้วยตรงนี้ก็จะเท่ากับว่า8บวก1เท่ากับ9หรือจะตีปริศนาว่า9เอาออก1คือลูกที่เก่า เท่ากับมีใหม่8จะตีเป็นเลข58หรือ958ก็เป็นไปได้ ที่พญานกจงใจบอกปริศนาผ่านคุณยายมาถึงผม ให้ผมบอกปริศนาอันนี้ไปถึงบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่สวงฝั่งไทย หลังจากนั้นผมก็ได้ลาคุณยายกลับไปกินข้าวเที่ยง และเตรียมตัวขึ้นเขาภูตะแบงในเวลาบ่ายโมง คลิปนี้ผมขอจบการเล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน